สวัสดีครับ มีคนถามผมนะครับว่าพี่ออฟครับอยากจะหาของที่เป็นเสื้อยืดวินเทจเนี่ย หาที่ไหนดีนะครับ มีวิธีการหาที่ไหนบ้างนะครับ ผมก็เล่าให้ฟังก่อนนี้เวลาที่มาของเสื้อยืดวินเทจจริงๆเนี่ยนะครับ มันก็จะมาจากการเปิดกระสอบนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าจะเอาหัวจริง ๆสำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่า เปิดกระสอบไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันจะต้องมีภาระในการขายตัวหางด้วยนะครับ แต่ว่าหัวก็จะได้มาแบบในราคาหางด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ยากแต่ว่ามันก็มีข้อดีจริงๆก็คือ มันได้ฝึกฝีมือมันได้เจอหน้าผ้าบ่อยนะครับ อันนี้คืออย่างที่หนึ่งอย่างที่สองก็ตามซื้อหัวหัวเลย แต่ว่าซื้อในไทยนะครับ ถ้าซื้อตาม กลุ่มต่างๆนะพ่อค้าที่ยังไม่มีเครดิตมากนักก็ ในพ่อค้าเหล่านั้นก็จะแฝงไปด้วยมิจฉาชีพเนี่ยก็จะมีข่าวการโกงกันแบบทุกวันให้เราได้เห็นกันตามกลุ่มกันอยู่แล้ว หรือว่าถ้าไปซื้อตามร้านใหญ่ๆหรือที่ร้านแบบผมนะครับ หรือว่าร้านแบบเพื่อนๆที่แบบร้านใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ยก็จะมีมาตรฐาน แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียคือมันก็จะราคาสูงขึ้นมานิดนึง นะครับ มันก็จะยากขึ้นไปอีกนะครับ ผมก็อยากจะแนะนำวิธีดีๆ สักอย่างหนึ่งก็คือการซื้อผ่าน เมืองนอกนะครับเมืองนอกเนี่ยนะฮะก็วิธีการจ่ายตังค์มันก็จะเป็น PayPal เนาะสมมติว่าเพื่อนๆซื้อผ่านไม่ว่าจะเป็น ETSY นะครับ Depop อย่างเงี้ย Whatnot อย่างเงี้ยนะฮะ แล้วมันมีหลายแอปอะนะครับ Instagram นะครับทักไปถามพ่อค้าโดยตรง มันก็มีคนโกงอยู่นะ แต่ว่าเวลาการจ่ายเงินเนี่ย ถ้าคนโกงมันจะให้เราพยายามโอนแบบไม่มีการรับประกันอะเช่นแบบโอนนอกเหนือจาก PayPal โอนแบบอะไรต่างๆที่แบบโอนแล้วหายเลยอะหรือจะโอน PayPal ก็จะโอนเป็น Friend and Family ก็คือโอนให้เพื่อนให้ครอบครัวแล้วก็มันก็เปิดเคสดึงเงินคืนไม่ได้นะครับ มันก็ไม่ปลอดภัยแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราซื้อแบบปกติเนี่ย เราก็ยอมเสียค่าธรรมเนียม PayPal สักประมาณ 4%เนี่ยมันก็จะได้ของที่ ตรงสเปค ถึงให้โดนโกงก็จะมีคนกลางมาคอยตรวจสอบ ให้เรานะครับ ผมขอยกตัวอย่างนิดหนึ่งเพื่อนๆ ถ้าเป็นแบบส่วนตัวผมนะ มันมีหลายช่องทางให้ได้เลือกมากเลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบ ในการซื้อผ่าน eBay eBay เนี่ยมีของหลากหลายนะฮะด้วยความสามารถของผมเนี่ยนะฮะผมจะไม่ได้ไปแข่งเอาของหลักๆ ของกระแสนะครับ เพราะว่า ถ้าเอาของกระแสเนี่ยคนจับคนจ้องมันเยอะแล้วราคามันก็จะค่อนข้างสูง พอราคามันสูงเนี่ยบางทีเราได้ในราคาที่หลุดเนี่ยมันก็จะมีคนอีกคนนึงทักไปหาพ่อค้าบอกว่าเออเนี่ย ขอราคานี้ได้ไหมผมให้คุณเพิ่มอีก10,000เลย แต่ว่าขอขายเราเนี่ยมายกเลิกนะคนนั้นไปมาขายผมเนี่ยมันเจอบ่อย นะครับ มันเจอบ่อย ก็เลยผมอารมณ์เสียเวลาผมซื้อแล้วผมต้องโดนยกเลิกออเดอร์ แล้วก็มาโผล่ในไทยด้วยนะบางทีนะครับ แต่มัน ก็เซ็งอ่ะผมก็เลยแบบประมาณว่า พยายามจะหลีกเลี่ยงการซื้อแบบตัวหลักๆ ก็ไปหาซื้อตัวที่คนเขาไม่ค่อยเล่นกัน ก็จะได้เสื้อที่ถ้าซื้อผ่าน eBay นะ ก็ราคาถูก ปลอดภัยนะครับ แล้วก็ สภาพดีเว้ยสภาพดี